เอาเอายังนี่เครื่องเครื่องใช่ไหมเครื่องเครื่องก็มีพริกสดพริกแห้ง กระเทียม ดีปลีพริกไทย ครับอันนี้หมู นี่ พริกแห้งก่อนเลยนะฮะมีมี มีหมัก งูเห่า งูเห่า อันนี้มัน ก็พริกแกงนะครับ ใส่พริกแกงด้วยแล้วอันนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร ก็ พริกพริกพริกผัดผัดผัดกะเพรา ก็คือใส่รวมกันนะ ใส่พริกผัดกะเพราด้วยแล้วก็พริกแกงด้วยเดี๋ยวเปิดพริกแกง นี่ครับพริกแกง
กินพรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
นะหนูอะไร อ่ะนี่นะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะ พร้อมผัดนะเนี่ย เทศ เครื่องเทศด้วยครับ ที่อื่นเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย โอเคครับใส่เครื่องเทศไปนิดหน่อย ให้มันหอมนะ ใช่ไหม ให้มันหอม ครับแล้วก็เนี่ยอันนี้สำคัญเลยนะครับเครื่องเทศ ให้มันหอม ครับ ใช้เสร็จแล้วก็รัดหนังยางนะ มาถึงขั้นตอนสำคัญครับ อันนี้ เราต้องตัดก่อนใช่ไหม ตัดให้มันเป็นท่อนๆก่อนนะครับ นี่นะครับ สับมันเป็นท่อนๆก่อนครับ
เบียร์ล้างเอาสากเอาล้างสากอะไรมา เมียเอาออกสิ ตักมันแยกกันนะ
นี่ สองชั่วโมงกว่าครับ <laughs> ไม่ ลวนเดี๋ยวไปลวนต่อครับ เดี๋ยว มันลวนเนื้อมันก่อนครับ ลวนนี่เอาสุกเลยไหม สุก ใส่อะไรมั่งลวน
ปลารสดี
ปลารสดี
เหล้า
อ๋อ ทีเด็ดเลยครับเหล้าขาว เหล้าขาวใส่ดับดับนะ ใส่ให้มันดับดับคาวครับ ประมาณกงหนึ่ง ไปแล้วครับ รสดี ไฟไฟก็ใช้ไฟแรงหน่อยนะ หืมกินเหล้า กินเหล้ามาก่อนเลย กินสี่สิบมาก่อนเลย เอาครับ รวนไปเรื่อย สูตรนี้ไม่มีคาวใช่ไหม
เอา
หอม เอาครับเริ่มได้ที่แล้ว ต่อไปก็น้ำปลา นิดนึงครับใส่ไปนิดนึง ให้มีรสเค็มๆหน่อย ผัดไปเรื่อยครับ ผัดจนแห้งเลยป่ะเนี่ย
แค่แค่สุกพอแล้ว
เอาแค่สุก ต่อไป นี่เติมนะ เติมรสดีนิดนึง
ผงนัว
ผงนัว ผงนัวก็ตามใจชอบ ใส่เยอะอร่อยเยอะนะ รู้เรื่องมันเนี้ย
พอ
พอปิดไฟอันนี้ปิดไฟนะครับตักขึ้นครับ พักไว้ก่อน อือหือไง นี่ครับ ต่อไปก็ผัด ผัดเครื่องแกงก่อนนะ เอาครับใส่เครื่องแกง นิดหน่อย หน่อย เอาละครับ ปิดไฟทีครับ กินมาแล้วครับ อืม เครื่องแกง น้ำนิดนึง อืม เอาครับได้ที่ใส่เนื้อลงไปครับ ผัดต่อ นัว สองรอบไปเลย สองรอบสองรอบครับ ตบด้วย <coughs> ซอส ซอสสูตรสูตรพิเศษครับวันนี้ไม่บอก ผัดต่อครับ ใบไม้ไหมใบไม้ พอแห้งเริ่มแห้งก็ ยี่หร่า ใบยี่หร่า โอ้ย เอาละครับผัดให้แห้งผัดผัดไปอีกนะ ผัดนานแล้วนะ และแล้ว <laughs> ผัดเผ็ดงูเห่า ขั้นตอนสุดท้ายก็มาชิมครับ
เป็นไง
อร่อย อร่อย
หอมเครื่องเทศแบบ